สวัสดีปลูกผักกับลูกชายวันนี้ เล่นคนเดียวอีกแล้วคือช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับพี่ก็น่าจะเป็นโควิดเจ็บคอมาหลายวันแล้วคนในบ้านก็เป็นโควิดไปแล้วนะครับพี่ไม่น่ารอดส่วนน้องรีบอนก็ที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะน่าจะไม่สบายนะครับปล่อย AFK ไว้ auto click นี่ฟาร์มเขาก็ปลูกพวก moon melon นะลูกเบอร์เริ่มอันนี้น่าจะได้หลายพันล้านอยู่ตรงนี้ตื่นมารวยแน่ไอ้ลูกชายวันนี้เสียงพี่ก็น่าจะยังไม่เป็นไรมากนะครับแต่อีกไม่นานโควิดเล่นพี่แน่ๆมาอัปเดตฟาร์มกันหน่อยนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเราสร้างบ้านในสวนไปเนี่ยโอ้โห อบอุ่นมากนะครับเวลาไปเล่นเซิร์ฟรวมนี่ฝรั่งมุงกันเต็มบ้านพี่อะน้องแล้วก็หลังจากอัปเดตมาใหม่รู้สึกจะมีอีเวนต์นี้นะครับร้านค้า Moonlit นะครับผมมันก็จะมีกล่องแบบนี้ขายนะเป็นกล่อง cosmetic Twilight Case นะครับแต่พี่ยังเปิดไม่ได้เพราะว่าตอนนี้กระเป๋า cosmetic ของพี่เนี่ยมันเต็มนะครับผม250/250เลยคือถ้าเกิดว่าใครมีวิธีระบายของออกจากกระเป๋าได้นี่แนะนำทีนะพี่อยากเปิดของใหม่ๆมากเลยตอนนี้มันเต็มไปด้วยของเก่าที่ไม่ได้ใช้นะครับไม่รู้ว่าขายยังไงเนี่ย แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาปลูกสิ่งที่อยู่ในมือพี่นั่นก็คือเมล็ด Moon Mango นะครับพอดีไปเห็นคลิปหนึ่งใน TikTok เขาบอกว่าถ้าเกิดปลูกไอ้เมล็ดนี้นี่สามารถแบบร่ำรวยนะครับรวยกว่า Moon Melon แล้วก็รวยกว่าถั่วลันเตาอีกนะอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าคือในคลิปมันเปรียบเทียบว่าแบบถ้าปลูกอันนี้เนี่ยได้ซื้อแลมโบกินี่อ่ะคิดดูวันนี้เราก็เลยจะมาลองปลูกกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเมล็ดที่ต้องบอกว่าพี่กว่าจะซื้อมาได้นี่ยากมากตามภาพที่เห็นก็คือเราต้องรออีเวนต์ Moonlit มานะครับซึ่งมันจะสุ่มมาระหว่าง Blood Moon กับ Moonlit พระจันทร์สีเลือดกับพระจันทร์สีม่วงมันจะสลับกันมานะเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนรอกันหน่อยพี่รอไปหลายคืนมากๆจนในที่สุดก็ได้เมล็ดนี้มาครับ1เมล็ดถ้วนและเดี๋ยวเราจะมาลองปลูกกันดูซิว่ามันรวยจริงเปล่า อ่ะก่อนอื่นขอเปิดไข่ที่ฟักไว้เมื่อคืนก่อนนะครับ Bug egg แมงปอไหมแมงปอสักตัวโอ้โห หอยทากโอเคที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าได้แรคคูนก็คงดีพี่ไม่ค่อยมีดวงอยู่แล้วนี่ เรียบร้อยเม่นล้วนๆน่าจะอีกประมาณ 2-3 วันนะครับเสียงพี่ก็น่าจะเปลี่ยนไปเพราะว่าไข้โควิดช่วงนี้น้องๆก็ดูคลิปพี่ให้สนุกแล้วกันตอนนี้พี่เริ่มรู้สึกขัดจมูกแล้วแล้วก็เจ็บคอนิดนึงอีกประมาณ2วันน่ะเสียงแตกหนุ่มแน่ส่วนลูกพี่ก็นู่นครับยืน FK ยาวๆพักผ่อนนะไม่ค่อยสบาย แล้วพี่ได้นกฮูกมาอีก1ตัวนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้มีประโยชน์หรอกไอ้ตัวนี้แต่เราจะส่ง quest แล้วก็กด reset นะครับตรงนี้เสีย500ล้านเพื่อที่จะทำภารกิจเอากาชาฟรีอีกรอบสายฟรีถูกใจสิ่งนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะใช้สูตรตาม TikTok เลยนะก็คือวางสปริงเกอร์หลากหลายรูปแบบนะครับก่อนที่จะวางเมล็ดลงไปเพื่อให้มันได้ต้นใหญ่มาหือมาอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า มาเรามาเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่าสำหรับทำต้น mango ยักษ์ อันดับแรกนะครับสปริงเกอร์ทุกรูปแบบนี่ basic advanced godly แล้วก็ master sprinkler นะครับแล้วก็สูตรลับสูตรนี้ถ้าเกิดใช้ให้คุ้มเลยก็ต้องย้ายพวกพืชราคาแพงเนี่ยมาไว้กระจุกเดียวกันให้หมดนะครับผมนี่พี่ก็จะย้ายพวกพริกพวกอะไรมาไว้ตรงนี้หมดเลยนะเราจะใช้ master sprinkler แค่อันเดียวเท่านั้นเพื่อความคุ้มค่า แล้วตอนเราทำเนี่ยมันก็จะใหญ่ทั้งสวนตึงๆกันไป โอ้ระหว่างที่เรากำลังย้ายต้นนะครับ ตอนนี้มีอีเวนต์ Blood Moon มาอีกแล้วไปซื้อของแป๊บ สายฟรีพยายามซื้อให้มันเยอะๆนะครับ นี่มันจะสุ่มมาขายนะ ไม่ว่าจะเป็นกาชา โห นี่ไง Moon Melon เมล็ดพันธุ์แห่งความรวย นี่ซื้อให้หมด แล้วก็ตรงนี้มีไข่มาขายนะครับ Bug Egg ไม่รู้ไอ้ลูกชายเห็นหรือเปล่า น่าจะหลับอยู่นะ น่าจะ AFK ไว้นะครับพ่อซื้อก่อนเลยแล้วกันนี่โอกาสได้แมงปออยู่แค่เอื้อม 1% เรียบร้อย ตอนนี้เราย้ายพืชทุกต้นมาไว้ฝั่งเดียวกันหมดแล้วนะครับ เพื่อที่จะใช้ master sprinkler ได้อย่างคุ้มค่า เสร็จแล้วเราก็เก็บให้หมดนะครับ เพื่อให้มันงอกมาใหม่ในตอนที่เราใช้สปริงเกอร์นั่นเอง เก็บไปครับ เก็บไป เห็นใน TikTok มีคนปลูกแบบองุ่นต้นโคตรใหญ่ ใหญ่แบบยาวไปถึงฟาร์มคนอื่นนะ อยากได้บ้างจัง โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับ เอาต้นไม้ทุกต้นที่มีมาวางล้อมๆกันไว้ เราจะวาง master sprinkler ลงไปก่อนเลย ให้มันครอบคลุมโดนพวกพืชเศรษฐกิจของเราให้หมด ประมาณนี้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ godly godly ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ advanced นี่วางลงไป ต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหมด <laughs> advanced เสร็จแล้วก็ basic ครับ basic นี่วางเยอะๆได้เลย และจากนั้นเราก็เอาเมล็ดผักที่เตรียมไว้ลงไป ก็จะมีหลักๆนะครับ Moon Mango ไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะ ปลูกตรงนี้เลยปึ๊บ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ ที่เราอยากจะปลูกองุ่นแล้วกันองุ่นตรงนี้นะครับให้คุ้ม โอ้รดน้ำลงไปนะครับ นี่ไงต้นมันเริ่มงอกออกมาแล้ว Moon Mango โอ้โตยากมาก แล้วก็รอบๆเราตอนนี้นะครับพริกเม็ดเบอร์เริ่มนะครับผมพริกใหญ่มากองุ่นเริ่มโต ดูดิมันจะรวยจริงไหมบัวรดน้ำพี่มี 4,000 กว่าอัน <laughs> โอ้ มันเริ่มโตแล้วครับลำต้นดูมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ น่าจะเป็นต้นเล็ก โอ้เสียใจว่ะ เดี๋ยวรอดูว่าผลผลิตเนี่ยราคาตึงเปล่า แล้วก็ตอนนี้พี่เลี้ยงเป็นเจ้านี่นะครับ แมวเนี่ย แมวตัวเนี้ยมันน่าจะชื่อว่า Moon Cat มั้ง ซึ่งความสามารถของมันก็คือทุกๆ 1 นาทีนะครับ มันจะไปสุ่มนอนตามพื้นที่ต่างๆ เป็นเวลา 20 วิ มันจะหลับประมาณ 20 วิ แล้วก็รอบๆตัวมัน 20 stud เนี่ยจะทำให้ผลไม้ใหญ่ขึ้น 1.53 เท่านะครับ แล้วก็ความสามารถติดตัวก็คือ มีโอกาสที่ผลไม้ประเภท Moon จะถูกเก็บได้โดยที่ไม่สูญเสียผลนั้นไปจากต้นนะครับ 6% เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะ พี่เลี้ยงมาตั้ง 3 ตัวเนี่ย อ๋อแล้วก็อีเวนต์นี้มีเมล็ดพืชมาอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับมันคือเมล็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย Celestiberry Seed นะครับปลูกตรงไหนดีเราเดี๋ยวลองตรงนี้เลยนะครับนี่วางลงไปมี6เม็ดของใหม่น่าจะดีมั้งมันเป็นต้นเบอร์รี่เหรอเขาคงไม่ทำของใหม่กากๆมาหรอกรดน้ำก่อนครับปลูกหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจไว้ทีนี้เราก็นี่ครับจ่าย Robux เพื่อให้มันเติบโตอย่างรวดเร็วเพราะว่าพี่ขี้เกียจรอจัดไปชวิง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 ยังไงโตทั้งสวน Night Staff ลงไปแล้วก็สายล่อฟ้าลงไปแล้วก็ Star Caller ลงไปเรียกดาวตกพี่จะเน้นให้มันตกลงตรง Moon Melon นะครับรวยแน่แล้วก็โดน Moon Mango พืชใหม่ของเราด้วยแต่ตอนนี้สงสัยมากเลยว่า Moon Mango เนี่ยขายได้เท่าไหร่มีลูกไหนโตๆบ้างไหมเก็บไปขายหน่อยสิอ๋อนี่หรอหน้าตา Moon Mango มะม่วงเป็นสีม่วงเลยนะครับปกติมะม่วงสีอะไรวะสีเหลืองเหรอแต่ดูแล้วเหมือนจะไม่มีลูกใหญ่ๆเลยนะครับหวังว่าจะขายได้แพงนะเดี๋ยวขอรอฟ้าผ่าแป๊บหนึ่งนะครับจะได้รวยๆเฮ้ยนี่ไงมันมาอีกแล้วร้านค้า Moonlit นี่ครับวิธีหาเมล็ด Moon Mango มาหรือเปล่ารอบนี้ไอ้กล่องนี้มาอีกแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมรอบนี้มันมีแค่กล่องแล้วก็ไม่มีอะไรขายเลยอาหารที่คือ Moon Mango นะครับ999 Robux แต่พี่ไม่ซื้อหรอกรอมันมาขายดีกว่าถ้ามันมาขายก็จะประมาณ 1,000 ล้านนะครับเม็ดหนึ่งอีกไม่นานเราจะได้รู้กันว่าไอ้เมล็ดเนี่ยมันแพงไหม โอ้และในที่สุดเราก็ได้ฟ้าผ่าสักทีนะครับโอ้โหเข้ามาเจอฟ้าผ่าเลย นี่พี่วางสปริงเกอร์ไว้นะครับเพียบเลย master sprinkler ด้วยนะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าฟ้าจะผ่าลงมะม่วงเราหรือเปล่ามีต้นเดียวด้วยเราจะได้เงินไปซื้อแลมโบไหมมาดูกันเอาล่ะและนี่คือ Moon Mango นะครับผลไม้ราคา 1,000 ล้านที่จะมาขายนานๆทีนะจากอีเวนต์ Moonlit นะครับเขาบอกว่าเราสามารถร่ำรวยแล้วซื้อแลมโบได้เลยจากการขายมะม่วงแบบนี้เดี๋ยวเรามาลองเก็บเกี่ยวกันเลยด้วยเครื่องมือสุดพิเศษ Harvest Tool นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ Celestiberry พืชใหม่เหมือนกันไปเก็บหมดเลยสะดวกมากเครื่องมือใหม่ เอาล่ะมาดูราคากันครับตอนนี้เรามีอ๋อนี่ rainbow เบอร์รี่ใหม่แบบ rainbow นะครับแล้วก็มีเปียกด้วยแล้วก็มีติดน้ำแข็งด้วยแบบเคลือบทองก็มีแล้วก็นี่ครับพระเอกของเรานะครับ Moon Mango เคลือบทองเปียกแบบติด chill ก็มีแล้วก็ frozen ก็มีเอ๊ะเดี๋ยวนะไม่มีฟ้าผ่าเลยเหรอเนี่ยโอ้โหจบแล้วจะรวยไหมเนี่ยวันนี้มาครับเรามาดูราคากันเลยอันนี้เป็น Moon Mango ขนาด75กิโลนะครับผลไม้ระดับ DY ที่หาซื้อยากมากๆเมล็ดละ 1,000 ล้านราคาผลของมันนะครับอยู่ที่ โอ้โห 25 ล้าน <laughs> มันถูกจังวะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยครับ ไหนดูลูกนี้ดิ แบบธรรมดาเนี่ย ลูกธรรมดาอยู่ที่ 300,000 เฮ้ยเมล็ดละ 1,000 ล้านเลยนะ อันนี้ล่ะ3 ล้าน 5และอันนี้ 950,000 โอ้โห ผิดหวังว่ะ ผิดหวังละ ผิดหวังละอย่างงี้ โอ้โห 600,000 อะไรกันครับเนี่ย เม็ดนี้2 ล้าน 4หรือเป็นเพราะว่ามันไม่โดนฟ้าผ่าวะ ถ้าโดนฟ้าผ่าอาจจะแพงขึ้น เนี่ยดูดิ 800,000 ต่อให้เคลือบทองมันก็น่าจะสัก100 ล้านไหมอะถ้ามันตึงจริง แต่อันนี้ขายได้12 ล้านนะครับ แล้วอย่างนี้เราจะซื้อแลมโบได้ยังไง เดี๋ยวมาดูนี่บ้างนะครับ นี่ Celestiberry อันนี้น้ำหนัก 6 กิโลกรัมติด rainbow นะครับ มาดูกันเลย rainbow เลยนะเว้ย โอ้โห3 ล้าน 8ติด rainbow ขายทั้งตัวเลยแล้วกันท้อแล้ว ทั้งตัวได้ 29 ล้านนะครับ สรุปคือมันไม่ใช่ผลไม้ที่ราคาแพงเหรอเนี่ย ไอ้ Moon Mango เนี่ย หรือว่ามันแค่ไม่โดนฟ้าผ่า มันก็เลยราคาถูก ถ้าเทียบกับผลผลิตของเราในสวนนี่เดี๋ยวขายให้ดูเลยนะครับ ของเก่าๆเนี่ย เดี๋ยวเก็บขายให้ดูเลยนะ นี่นะครับ เก็บมาแล้วของเก่าๆของเรา เดี๋ยวจะเทียบกับพริกเม็ดนี้นะครับ ติด rainbow เหมือนกัน เป็นระดับ DY เหมือนกัน อาจจะลูกใหญ่กว่าหน่อยแต่ว่ามาดูราคากันเลยครับ โอ้โห139 ล้านดูดิเคลือบทองอันนี้ก็ 8 ล้านนะครับ โอ้แล้วก็นี่ครับพี่มีนี่ด้วย <laughs> Moonflower ขนาดยักษ์นะครับ ไปขโมยเขามาเท่ปะเดี๋ยวขายทั้งตัวเลยนะ วันนี้เราจะได้เงินเท่าไหร่ โอ้โห 1,600 ล้านนะครับ อดซื้อแลมโบเลยวันนี้ โอเคก็ดูเหมือนว่า Moon Mango จะเป็นอะไรที่หาซื้อยากมากนะครับ แต่ว่าราคาของมันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น หรืออาจจะต้องรอฟ้าผ่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเกิดน้องๆคนไหนมี Moon Mango อยู่แล้วขายได้ราคาเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะย้ายมันไปไว้ใกล้กับสายล่อฟ้าแล้วรอดูว่าราคาเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นแค่ไหนตอนโดนฟ้าผ่า เห็นเขาว่าราคามันสูงจริงนะ Moon Mango อย่างน้อยพี่ก็ได้มาต้นหนึ่งนะครับสำหรับทดลองปลูกในวันนี้ เอาล่ะเดี๋ยวซีรีส์เกษตรพอเพียงของเรานะครับปลูกผักกับลูกชายต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้ไม่ได้ซื้อแลมโบครับเซ็งเลย มันต้องปลูกยังไงถึงจะรวยวะ Moon Mango เนี่ย